สวัสดีจ้าทุกคน มื้อนี้นะคะก็ไปเที่ยวตลาดสดจ้ะ พาไปเที่ยวตลาดสด อันนี้ก็สิเป็นบักกอกดองนะจ้ะ บักกอกดอง พริกดอง หยังดองจ้ะ อันนี้ก็สิเป็นไส้กรอกฝรั่งจ้ะ ไส้กรอกฝรั่งก็สิมีหลายอย่างหลายแนวเนาะ ห้อยเป็นพุ่มเป็นพวงคือบ้านเฮาเลย อันนี้ก็สิเป็นแฮมจ้ะ แฮม เบิ่งขาใหญ่ๆ ใหญ่ไปแซ่บแซ่บเด้อพี่น้อง แพงพร้อมเด้อ นี่จ้ะ ขาหนึ่งดูสิคะ <laughs> 164 ยูโร โอ้ย อันนี้บ่แม่นขาหนึ่งเด้อ กิโลค่ะ กิโลหนึ่ง 160 กว่ายูโรค่ะ นี่จ้ะ อันนี้ก็สิเป็นแฮมคือกันจ้ะ พู้นนะ ห้อยต่อน้อยแต่แน่นอยู่เนาะ ไส้กรอกก็มี อันนี้ก็สิเป็นผักจ้ะ ผักสดก็สิมีหลายอย่างหลายแนวคือกันจ้ะ ภาพก็สิบ่ค่อยชัดปานใดเนาะ อันนี้ก็สิเป็นสตรอเบอรี่จ้ะทุกคน สตรอเบอรี่ เชอร์รี่จ้ะ ช่วงนี้หน้าร้อนนะคะ ก็สิมีหลายแหน่จักหน่อย ราคาก็สิประมาณนี้ล่ะจ้ะ 3 ยูโร 4 ยูโรจ้ะ ตอนนี้เริ่มจะหน่วยน้อยแล้วเด้อจ้ะ เพราะว่าหน่วยใหญ่มันแบบว่าเริ่มสิเข้าหน้าหนาวแล้วเนาะ สตรอเบอรี่ก็เริ่มหน่วยน้อยแล้วจ้ะ นี่จ้ะ เชอร์รี่ก็คือกันจ้ะ อันนี้ก็หน่วยน้อยจ้ะ หน่วยบ่ค่อยใหญ่ปานใด แต่ราคานี่โอเคเลยจ้ะ นี่จ้ะ ก็สิมีพวกผลไม้เยอะแยะมากมายเลยเนาะจ้ะ แล้วแต่เฮาสิอยากซื้ออยากกินเนาะ โอ้ย หลายอย่างหลายแนว นี่จ้ะ ก็สิมีแตงโมก็มีจ้ะ สับปะรดมีเนาะ มะละกอสุก หลายอย่างจ้ะ บักม่วงสุกก็มีจ้ะ ตามราคา อันนี้ก็สิเป็นมะเขือเทศบ้านของเพิ่นเด้อจ้ะ หวานจ้ะ มะเขือเทศรุ่นนี้หวานแฮง เบิ่งราคาโลดจ้ะ หน่วยหนึ่งก็สิบ่กิโลหนึ่งละบ่ <laughs> อันนี้ก็สิเป็นผักกันจ้ะ ผักพริก หอมหัวใหญ่ มันเทศค่ะ หอมแดง มีทุกอย่างทุกแนวจ้ะ แต่ว่าอันนี้ก็สิเป็นผักคือกันจ้ะ โซนผักเนาะ มีผักหลายอย่างให้เฮาเลือกซื้อจ้ะ แต่ว่าก็ไกลเด้อจ้ะ ขับรถจากบ้านมานี่ก็ไกลจ้ะ เพราะว่าอยู่ในเมือง ตลาดสดสิอยู่ในเมืองจ้ะ แล้วก็เพิ่นสิเปิดช่วงเช้าฮอดตอนบ่ายจ้ะ ต้องตื่นแต่เช้าๆ จ้ะมา นี่จ้ะ ปลาสดก็มีจ้ะ มีหลากหลายเลยจ้ะ หลายราคาพร้อม ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมวิดีโอเด้อจ้า